สวัสดีครับพบกับงัดแงะการช่างนะครับอันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องจอ Android ติดในรถยนต์นะครับคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอในเรื่องของข้อเสียโดยตรงโดยเฉพาะเลยนะครับข้อดีก็มีอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพูดถึงในคลิปอื่น นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็มาเริ่มกันเลยนะครับข้อเสียของตัวจอ Android นะครับที่มัน ไม่สู้จอแท้เดิมมาจากโรงงานว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับการเปิดเครื่องนะครับช้าเดี๋ยวผมเปิดเปิดรถแล้วนะครับ ขอสตาร์ทรถเลยนะครับ อันนี้รถพร้อมแล้วนะ <coughs> ก็ดูนะครับจอมันยังไม่ติดพร้อมใช้เลยครับยิ่งเรารีบๆหน่อยรีบเข้าเกียร์ถอย เห็นไหมครับให้เข้าเกียร์ถอย อ่าจอมานะครับจอมาแต่ว่าเส้นบอกระยะยังไม่ขึ้นนะครับเส้นบอกระยะยังไม่ขึ้น อันนี้จอยังบูตไม่ติดนะครับยังไม่พร้อมใช้นะครับตอนนี้คือยังจะเปิดเพลงเปิดอะไรไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อเสียแรกที่เจอนะครับก็คือเปิดเครื่องช้า ครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าสเปคมันตัวนี้จะเป็นอ่า ซี พี ยู สี่หัวนะครับแล้วก็แรมสอง รอมสามสิบสองนะครับอ่า ข้อเสียนะครับก็คือเปิดช้าเข้าเกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอย เส้นบอกระยะยังไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องรอเครื่องเปิดติดนะครับถึงจะเส้นบอกระยะขึ้นนะครับ อ่านาฬิกาไม่ตรงด้วยนะครับอ่านาฬิกาไม่ตรงนะครับ นาฬิกาเนี่ยจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งถ้าเราไม่ต่อเน็ตนะครับมันจะไม่ตรงมันจะใช้การจับ จี พี เอส นะครับเพื่อตั้งนาฬิกานะครับอันนี้นาฬิกาที่จริงมันอยู่ประมาณบ่ายสองนะครับแต่แสดงขึ้นเป็น สี่โมงครึ่ง สี่โมงยี่สิบสองนะครับอ่าเดี๋ยวเข้าจะถอยอีกครั้งหนึ่ง รอนะครับอันนี้คือกล้องมานะครับ กล้องมาภาพมาแต่ว่าเส้นบอกระยะยังไม่ขึ้นนะครับ น่ะมาแล้วครับเห็นไหมครับนี่เพิ่งมานะครับก็คือมันใช้เวลาในการบูตระบบ สักพักหนึ่งเส้นถึงขึ้นอันนี้คือข้อเสียนะครับ อันนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ แอปเด้งนะครับเหมือนเปิดมาใหม่ๆแล้วเราไปเข้าแอปนู่นนี่นั่นนะครับมันจะเด้งออกนะครับ อันนี้คือข้อเสียที่เจอนะครับ แอปเด้ง ครับอันนี้คือผมไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ ตัวนี้จะมี ดี เอส พี ด้วยนะครับระบบเสียงแล้วก็ฟังก์ชันที่น่าสนใจที่เขาโฆษณากันก็คือแบ่งสองหน้าจอสามหน้าจอสี่หน้าจอนะครับแต่ใช้งานจริงหน่วงครับผม ใช้งานจริงหน่วงนะครับไอ้สองหน้าจอที่ว่านะครับ เดี๋ยวเปิดอ่าสองหน้าจออ่ะ เปิดแอปนำทางไว้อันนึงนะครับ แล้วก็แอปบางแอปนะครับไม่สามารถ ใช้สองหน้าจอได้นะครับ ไม่สามารถเปิดสองหน้าจอได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับอันนี้ไหมครับเห็นไหมว่าเราจะใช้งานสองหน้าจอสามหน้าจอพอใช้งานจริงนะครับมันจะ หงุดหงิดนะครับเพราะว่ามันช้านะครับเวลาในการมันเปิดแอปปิดแอปนี่มันจะช้าค่อนข้างใช้เวลานะครับดูแอปกว่าจะเปิดได้ อ่าทีนี้ผมจะใช้สองหน้าจอนะครับ ใช้สองหน้าจอ แตะตัวนี้ ครับค้างไว้ ปึ๊บนะครับ อ่าหน้าจอหนึ่งหน้าจอสองเป็น YouTube นะครับนี่ใช้ได้แต่ทีนี้ เราจะใช้อื่นใช้สองหน้าจออื่นเหมือนผมจะใช้ตัวนี้ด้วย ครับมันจะทำไม่ได้มันจะใช้สองหน้าจอไม่ได้ ครับเห็นไหมครับว่าแอปบางแอปเนี่ยมันจะใช้ สองหน้าจอไม่ได้นะครับ จะได้บางแอปเท่านั้นแล้วข้อเสียที่เจออีกก็คือไม่รองรับแอปพลิเคชันทุก ไม่รองรับแอปพลิเคชัน ทุกตัวใน Play Store นะครับอ่านี่ใช้สองหน้าจอได้เห็นไหมถ้าสองหน้าจอได้เวลาแตะแล้วมันจะขึ้นแต่ถ้าใช้ไม่ได้แตะแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ขึ้นนะครับ จะไม่รองรับทุกแอปใน Play Store นะครับเช่น Netflix นะครับอาจจะลงไม่ได้นะครับลงได้แต่เปิดไม่ได้เราอาจจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะหาพวก เอ พี เค นะครับดาวน์โหลดแล้วมาลงเองนะครับ อ่า Netflix เนี่ยครับ โหลดมาเปิดใช้งานไม่ได้ครับก็จะขึ้นประมาณนี้ครับแต่ว่ามันมีวิธีแก้ไขอยู่กับสำหรับพวก Advanced นะครับที่ ลงด้วยผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับหรือว่าดาวน์โหลดผ่าน Google มา Google Chrome มาแล้วก็มาลงเองนะครับอันนั้นได้ เอ่อข้อเสีย เวลายังไม่ตรงเลยครับตอนนี้ เวลาแล้วก็พวกฟังก์ชัน เอ วี ฟังก์ชัน เอ ยู เอ็กซ์ ฟังก์ชัน Input ต่างๆครับมันจะเพี้ยนๆไม่เป็นภาษาไทยที่จริงตัวนี้มันต้องเป็นสัญญาณ เอ วี นะครับหรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ แต่มันขึ้นการการถอดการติดตั้งอะไรเงี้ยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ที่จริงมันเป็น เอ วี นะ ในตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นสัญญาณเข้า เอ วี นะครับ ส่วนแอป แอปบางตัวก็โหลดได้ลงได้แต่เปิดใช้งานไม่ได้ครับเช่นแอป ทู ไอ ดี ครับ ทู ไอ ดี เดี๋ยวนะ เอ่อนี่ครับ ทู ไอ ดี ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ มันก็จะค้างไปแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือจอครับเห็นไหมจอจะเป็นเส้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 นนะเขาเรียกว่าจอกระพริบครับ จอมันจะกระพริบนะครับ จอความดำมันก็ดำไม่สนิท เอ่อ ดำมันจะดำออกเทาๆนิดนึงแล้วก็ถ้าสังเกตด้วยตาเปล่าจะเห็นว่ามันจะเป็นคลื่นๆนะครับคือแสงมันอะแสงมันไม่โอเคนะครับแล้วก็เวลาตอนกลางคืนมันจะ แยงตามากแสงมันจะแยงตามากถึงแม้ว่าเราจะลด ลดเอ่อลดแสงลงมาจนสุดแล้วนะครับตอนกลางคืน นะครับตอนกลางคืน นะครับ มันก็ยังแรงอยู่นะครับผมก็เลยต้องใช้แอปเพิ่มเติมในการลดแสงอันนี้ข้อเสียมันนะเราสามารถแก้ไขได้ ก็ใช้แอปตัวนี้เพิ่มเติมในการลดแสงเวลาใช้งานตอนกลางคืนนะครับไม่งั้นแสบตานะครับ เนี่ยครับมันก็ถึงจะมืดนะครับ ถ้าเดิมๆมันมันจะสว่างนะครับ ถ้าใช้งานจริงตอนคืนมันจะ ค่อนข้างจะ สว่างเลยแหละครับอืม เมนูต่างๆอ่ะเช่นวิทยุตรงนี้ พอกดเข้าไป กลายเป็นแอปแผนที่นะครับมันไม่ตรงเมนูก็จะไม่ตรงอย่างว่าครับ มันเป็นของ ไม่ใช่ของแบรนด์นะครับ แต่ตัวนี้ก็ เอ่อแล้วก็ระบบ ดี เอส พี นะครับ ระบบเสียงพวก Equalizer อะไรเงี้ย พวก อี คิว อะไรต่างๆ การปรับเสียง ถ้าเป็น ดี เอส พี นะครับ ก็จะปรับเสียงได้ดีครับ เขาเรียกว่า การดึงขึ้นพวกอันนี้ครับ พวกเสียงทุ้มเบสกลางแหลมมันจะชัดเจนกว่า แต่ถ้าเป็นระบบที่ไม่มี ดี เอส พี ในตัวราคามันก็จะถูกกว่าเกือบครึ่งนะครับเนี่ย อี คิว ที่เป็น อี คิว ธรรมดา เวลาเราปรับเบสกลางแหลมแล้ว มันจะไม่ขึ้นกับมือที่เราปรับนะครับ ข้อเสียของมันนะครับ อันนี้ที่เจอนะ หลักๆ เวลาก็ยังไม่ตรงอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวมาลองจะถอยกันอีกครั้งนึงนะครับ เส้นบอกแนวขึ้นแล้ว นะครับ อ่า โอเค เส้นบอกแนวขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันสเปคมันนะครับ อ่า สเปคมัน สเปคนะครับ นี่ครับ ก็สเปคครับ ก็จะเป็น แรม อ่า สอง จี ครับ รอม สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็ กำลังขับ ห้าสิบ นะครับ เออพูด พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือกำลังขับเนี่ยครับ ไอเขาเรียกว่า เอ่อ เสียงนะครับ พลังเสียง ก็คือถ้าเป็นจอเดิมเนี่ย เราเปิดเสียงแค่นิดนึงนะครับ เนี่ย มันก็ดังแรงแล้ว แต่ตัวนี้ต้องเปิดเกือบสุดนะ มันถึงจะดังเท่ากับครึ่งหนึ่งของ เท่ากับครึ่งหนึ่งของอจอเดิมนะครับ จอเดิมคือเปิดนิดเดียวก็ดังแล้ว แต่จอตัวนี้เหมือนว่าเสียงมันจะดังเบากว่านะครับ ถึงแม้ว่าสเปคมันจะบอกว่า ห้าสิบ วัตต์นะครับ แต่ที่จริงก็ไม่น่าไม่น่าจะถึงครับ เพราะว่าต้องเปิดดังนะครับ ต้องเปิดแรงๆ มันถึงจะดังเท่ากับจอเดิมนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ แต่ข้อดีมันก็มีนะครับ แต่ข้อดีเดี๋ยวไปพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เอาข้อเสียรวมๆมาให้ดูก่อนนะครับ เอ่อ พวก Wi-Fi ปิดหน้าจอ เปิดหน้าจอ โอเค ฟังก์ชันอื่นๆก็ตามนี้ครับ แต่ว่าไอ้คนที่หวังว่าจะเอามาใช้ในการนำทางนะครับ คือผมไม่ค่อยแนะนำหรอกที่ จะเอาตัวจอ Android แล้วมาใช้นำทาง มันไม่สะดวก เพราะว่าสู้แบบตั้งตั้งโทรศัพท์ไว้หรือว่าเป็นตัว จี พี เอส นำทางโดยเฉพาะที่อยู่ข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าเราเวลาเราขับใช้งานจริงเนี่ยครับ เราต้องมาละสายตาดูจอข้างล่างแล้วขึ้นไปอีกเนี่ยครับ มันจะทำให้เราเสียสมาธิในการขับขี่ยิ่งใช้งานสองฟังก์ชันด้วยนะครับ ที่ข้อเด่นมันข้อดีมันก็คือว่าสองฟังก์ชันเนี่ยยิ่งมันจะเล็กลงอีกนะครับ คือเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเล็กลงมากๆเลยเลยซึ่งเราจะมองไม่เห็น ยิ่งเราต้องไปเพ่งเล็ง หน้าจอนะครับ มันจะยิ่งจะทำให้เรา คือเราดูดูแผนที่เราต้องมาเร่งเราเราต้องมาเล็งครับเล็งว่าเออมันถึงตรงไหนแล้วเลี้ยวหรือยังนี่ครับมันต้องมาเล็งต้องมาตรงนี้ใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเรามันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็ดูได้ตลอดแบบ real time ดูทั้งถนนแล้วดูทั้งที่ตัว จี พี เอส ได้อันนั้นจะโอเคกว่าถ้ามาเน้นฟังก์ชันผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับคนที่บอกว่าจะมาดู จี พี เอส นู่นนี่นั่นที่ถ้าถ้าจออยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็คือไม่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ อ่า อะไรอีกเนาะ เรื่องเสียงคุณภาพเสียงการรับวิทยุก็ก็ทำได้ดีนะครับในรุ่นนี้ก็ใช้ได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ App Store นะครับ App Store ก็คือ Play Store เนี่ยครับก็คือแอปบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถโหลดได้นะครับ Netflix ไม่มีใน Play Store นะครับ แล้วก็แอปพวก ทรู ไอ ดี ไม่มีใน Play Store ไม่สามารถโหลดได้นะครับ แอปบางตัวจะไม่สามารถโหลดได้แต่ก็สามารถลงได้โดยวิธีการโหลดมาเป็นไฟล์แล้วก็มาเสียบแฟลชไดรฟ์ลงหรือว่าโหลดผ่าน Google เอานะครับ Google Chrome เอานะครับเรามาลงอันนั้นก็สำหรับ Advanced นิดนึงอ่ะเวลาเพิ่งตรงนะครับเห็นไหมใช้เวลาสักระยะหนึ่งเวลาเพิ่งมาบ่ายสอง นะครับ นี่ฮะรวมๆก็อยู่ประมาณนี้ครับฟังก์ชันอื่นๆการใช้งานบลูทูธโทรศัพท์ ก็โอเคครับก็ก็ ใช้ได้ที่ติหน่อยก็คือหนึ่งละครับ ภาพนะครับมันไม่คมครับแสงมันจ้าซะเกินไปนะครับเสียง เบาเกินไปนะครับเสียงคือเบาเกินไปเราเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับเครื่องเดิมเราเปิดประมาณสักสามสิบนะครับเราเปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเครื่องเดิมเปิด ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับเรื่องเสียง แล้วก็การเปิดเครื่องใช้เวลานะครับอ่าการเปิดเครื่องจะใช้เวลามากกว่าจอเดิมนะครับ ฟังก์ชันเกี่ยวกับเส้นกะระยะ ช้ากว่าจะขึ้นก็เป็น สองถึงสาม นาทีนะครับรอจนกว่าเครื่องจะเปิดพร้อมใช้งานนะครับแล้วถ้าใช้งานจริงก็คือเปิดเครื่องใหม่ๆแล้วเราไปกดแอปนู่นนี่นั่นมันจะเด้งออกนะครับเช่นเปิดเครื่องมาใหม่ๆปุ๊บแล้วเราไปกด YouTube เงี้ย สักโหลดประมาณสักห้าวิแล้วมันก็จะเด้งกลับไปหน้าหลักใหม่แล้วต้องมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เจอนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับใช้ในการตัดสินใจอันนี้ข้อดี ข้อดีเอ่ออันนี้ข้อเสียนะครับข้อดีไปดูอีกคลิปต่อไปนะครับอันนี้ข้อเสียโดยเฉพาะเลยนะครับก็สำหรับใครที่ตัดสินใจซื้อนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีขนาดนี้นะก็ถ้าเรารับได้ในจุดตรง ข้อด้อยของมันก็ไม่มีปัญหาครับจอพวกนี้ก็ ผลิตมาเหมือนว่าที่เดียวกันแหละครับ แต่ต่างกันที่มาตีเป็นยี่ห้อนู้นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แต่พอไปดูข้างหลังเครื่องจริงๆไม่มีปั๊มตายี่ห้อนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นยี่ห้อที่ในกล่องแค่นั้นเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับมีอะไรมาแชร์แนะนำบอกต่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีครับ